สบายดีธรรมูุชมตอนนี้ก็อยู่ที่บอ่อนองซืนเนเธท่รรม,มูุชมกำลังบันทึกภาพในตอนเศร้าเพื่อจะบึงแสงแตะวินขึ้นก็รู้สึกว่าแจ้งกระจ่างเกินไปธรรมูุชมก็ได้บึงกันประมาณนี่แหละ เห็นภาพหมอกทิวทัศน์ที่สวยงามของบอนองซึนเมื่อก่อนก็อยู่ที่นี่ในสมัยยังน้อยมาทำงานอยู่ที่นี่ก็คิดฮอดคิดถึงในเมื่อมาเมืองลาวแล้วก่อนนมาเยี่ยมยาบบึงมาท่องเที่ยวบึงสถานที่ทำงานเก่าๆก็ได้ไปหล่อเมืองแล้วทำบทสุ่ม ก็เห็นห้องงานเก่าของตัวเองเคยทำมาแต่สมัยยังน้อยตอนนี้ก็หมู่บ้านก็สวยงามท่านผู้มทิ่ทัศน์ทัดก็สวยงามมาที่บ้านลูกหลานอยู่ที่นี่นี่แม่นลานเคยท่านผู้ม Terima kasih telah menonton!

On oh, your hand. On oh, your hand, for oh, the บนทำเสือทำเสือเป็นบ่อทำ้นผสมในหูมันลี้อยู่แถวใดมันจะอาจจะอยู่ในถ้ำหมดแหละ

สร้างน้ำกันทำทชมสร้างไม่หลายตัวด้วยเป็นตัวนี้กำลังน้ำตกไปก่อนคนจะเห็นสร้างหูอยู่ไกลๆคน้าง ผู้คนอย่างหลวงหลายมาเที่ยวชมมวน่นนี้ฟ้าบดคละ่ายฝนจะตกแต่ว่ามีคนออกมา่องเกี่ยวหลายอันจะเห็นตัวใหญ่ตัวน้อย somebody hi, hi, baby, hi. Hello, how you guys doing? Come on, come on this way. Come on, yeah, come this way. Hi, hi. I know. her yeah. carrying or สบายดีทุกคนวันนี้เราก็ภาเปิกกว้างไงฮินดูเขาเสริมสลองผู้พูดว่าเขาเสลิมสลองวัดอย่างวันนี้ในการกล้าเข้าไปทั้งในเพราะว่าทุกคนนี่ถึงแทมสีหมดเลย ชาวนาฮินดูก็เจา้าสลึงสลองมัดย่างพวกเจา้าวนนนนันี่ทุกคนตึกแตนมีคล้ายๆกับ้านเอาเงินเป็นผีหม่ล้าที่บาเราผ้าเอาหน้าผดหมอ้ออย่างมาแต่งกันแต่อันนี้เป็นพวกชาวาฮินดูดอยู่เมรกเราสลึงลองกันย่างมวลซื้อมาดงอยไปลย บ้านเฮาจะแมนปีใหม่ไม,ม่ลาวปีใหม่มมมไทยที่พวกเฮาเอา